แนวทางลาวพัฒนาครับผม ประจำวันที่ 9 พฤษภาคม 2568 นะครับ วันนี้ได้เด่น 9 รอง 2 ครับผมตัวเน้น 92 กับ 27 นะครับ เด่น 9 รอง 2 เน้น 92 กับ 27 รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับท่านไหนที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่นะครับผม ก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณครับผม กดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณนะครับผมแล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks ครับผมส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้นะครับอาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางลาวพัฒนาครับผม คลิปแนวทางลาวพัฒนานะครับผมประจำวันที่ 9 ครับผม พฤษภาคม 2568 นะครับ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้นะครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่น 9 ครับผม เด่น 9 รองเป็น 2 นะครับ เด่น 9 รอง 2 ครับผม เด่น 3 ตัวครับผม เด่น 3 ตัววันนี้นะครับผม792 ครับ ส่วนรอง3ตัววันนี้นะครับผม227ครับผม ต่อไปก็จะเป็น2ตัวเด่นครับผม2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันนะครับผมเราก็จะเอา792ครับผม3ตัวเด่นครับแล้วก็227ครับผม3ตัวรองนะครับผม มาตัดครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็น2ตัวเด่น2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่น9ครับผมเด่น9เด่น3ตัว792นะครับก็จะตัด2ตัวเด่นได้92ครับผม97ครับ92เราก็จะแปลงเป็น99ด้วยนะครับผม92ตัวครับผม รอง2ครับผมรอง2รอง3ตัว227นะครับผม ก็จะตัด2ตัวรองได้22ครับผม22กับ27นะครับผม22กับ27นะครับต่อไปเป็นตัวกันครับผมตัวกันวันนี้ก็ จะมีตัวกันจากชุดรองครับผมชุดรองมี27นะครับผม ชุดรองมี27ตัวกันเราก็จะแปลงเป็น77ด้วยครับผม วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม สำหรับวันนี้ครับ แนวทางลาวพัฒนาครับผม ประจำวันที่ 9 พฤษภาคม 2568 ครับ วันนี้ได้เด่น 9 รอง 2 ครับผม เด่น 3 ตัว 7 9 2 รอง 3 ตัว 2 2 7 ครับผม เด่น 9 รอง 2 นะครับ เด่น 3 ตัว 7 9 2 รอง 3 ตัว 2 2 7 ครับผม เด่น 2 ตัวครับผม 92 97 99 รอง 2 ตัว 2 2 2 7 ตัวกันเป็น 77 ครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่น2ตัวครับ 92 97 99 รอง2ตัว 22 27 ตัวกันเป็น 77 ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่น9รอง2นะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่น9รอง2ก็นำไปใช้ได้เลยครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่92ครับผม92กับ27นะครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผม แอดก็จะขอเน้นไปที่92กับ27ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับ ตัวเลขก็อาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม อาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ